สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ เมื่อวานก็ไปหลายที่นะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีความฝันไหนน่าสนใจนะครับ เอ่อไม่มีประเด็นไม่มีน้ำหนักนะครับ บางหมู่บ้านนี่หาคนฝันแทบไม่มีเลยนะครับ คนเป็นร้อยเป็นพันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากเพลง เพลงที่สองนะครับนะครับเนาะแล้วก็เพลงแรกนะครับ ก็ฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ส่วนเรื่องกลุ่มไลน์นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะชี้แจงนะครับ เพราะว่าโดนร้องเรียนมาหนักมากนะครับ โดนเขาว่าก็เลยแบบ จริง ๆ ก็แจ้งไว้นานแล้วว่าจะปิดเนาะก็ วันนี้ก็มาได้ฝันน้องแอนนะครับ น่าจะเป็นฝันย้ำของแกเลยนะครับ และต้องบอกว่าฝันย้ำดีนะครับ เป็นฝันย้ำที่งวดนี้ทำให้แอดเห็นสัญญาณแล้วนะครับว่าทิศทางของตัวเลขงวดนี้มันจะออกไปทางไหนนะครับเนาะแต่เราก็ยังไม่กล้าฟันธงนะครับ เดี๋ยวไปฟังว่าน้องแอนฝันย้ำว่าอะไรนะครับสวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
ยังไงเนาะได้ข่าวว่าโอ้โหฝันย้ำดีมากเลย หลังจากที่ฝันครั้งแรกก็ฝันดี
อือฮึ
พอมารอบนี้โอ้แอดว่าฝันดีเข้าไปใหญ่เลยเพื่อน เอฟ ซี ฮะยังไงครับรายละเอียดเล่าให้เพื่อน เอฟ ซี ฟังหน่อย
ก็วันพระที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ตั้งขันห้าขอขมาหลวงปู่สวงกับปู่คำชะโนดองค์นิลการนั่นแหละ
อืม
ตกกลางคืนมาก็ฝัน
ดังๆหน่อยจ้ะ
ฝันว่าเดินไปเดินไปไปเจอสระแต่น้ำก็พอเดินลงไปเล่นได้น่ะ
อืม
พอเดินลงไปเล่นได้ถ้ามองไปก็ เอ๊ะ เหมือนแบบเป็นดินโพนๆขึ้นแล้วมีต้นไม้ แล้วก็มี
อืม
มีจอมปลวกอยู่ข้างต้นไม้
อืม
แล้วก็จะมีดอกไม้เก่าๆที่เป็นดอกดาวเรืองที่มันเหี่ยวอ่ะเออเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่มันเหี่ยวเนาะ
อืม อืม
แล้วก็มีไม้มงคลแบบเนี้ย แต่ไม้มงคลเนี่ยยังสวยอยู่นะ
อืม
พอดูดูไปแล้วเหมือนเหมือนเหมือนเป็นสถานที่คนเขามาขอโชคขอลาภเนาะ
อ๋อ
อืมความคิดหนูนะเหมือนเหมือนคนเขามาขอโชคขอลาภแต่ว่าเหมือนได้โชคได้ลาภแล้วเหมือนไม่นับถือเขาอีกนะเหมือนว่าพลาดงวดหนึ่งแล้วไม่มาขออย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้แบบเขาอยู่อย่างนั้น
อืม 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 อืม
เออเขาอยู่อย่างนั้นหนูดูไปแล้วมันแบบเหมือนเหมือนเหมือนเนาะ
จอมปลวกใหญ่ไหมตรงที่เนี่ย
ใหญ่อยู่นะ
เลยอืม
ใหญ่ใหญ่อยู่สวยด้วยนะเป็นขาวชมพูเลยนะ
เออ
เออเป็นขาวขึ้นเป็นกระจุกอย่างนี้เลย
อืม อ๋ออยู่ในโพนนั้นใช่ไหมอืม
โพนข้างต้นไม้ใหญ่อือฮึแล้วก็เดินไปพากันยืนอยู่นั่นแหละยืนอยู่ก็ไปกันสองคนแต่ความรู้สึกหนูน่ะเหมือนเห็นเงาอีกคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
เป็นผู้หญิงก็เลยแบบเอ๊ะทำไมมาสองคนทำไมเอ๊ะสามคนมาจากไหน
อืม
อืมก็เลยว่าสงสัยที่นี่ยืนไปสักพักเขาก็ได้ยินเสียงมาจากข้างหูเรานั่นแหละ
อืม
อืมว่ามีผู้หญิงอ่ะตะโกนออกมาว่า ซื้อให้ได้นะ
อืม
ยังไงก็ซื้อให้ได้นะเลขตัวนี้น่ะเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
อืมอัดไปเลยเขาว่า
อืม
อืมบอกว่าให้อัดเอาหนักๆเลยเขาว่า
เหรอ
เขาเขาบอกตัวเดียวเลยนะ
อืม อืม
บอกว่าห้าศูนย์ซื้อให้ได้นะ เขาว่าหนูก็ตอบไปว่าซื้อได้ไงเลขมันอั้นหมดแล้วหนูว่าอย่างนี้เนาะเขาว่ายังไงก็ซื้อให้ได้สองพันคูณสองพันไปเลยเขาว่าอย่างนี้
อืม อืม
อืมหนูก็ว่า ได้ก็ได้เดี๋ยวจะหาซื้อจะพยายามหาซื้อดูว่ามันซื้อได้ไหมหนูว่าอย่างนี้
คือในฝันนั้นไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นคนไม่เห็นเสียง
ไม่เห็นคนแต่ได้ยินเสียงแต่แต่แบบเหมือนมีเงาผู้หญิงอ่ะ
เออไม่เห็นเจ้าของเสียง อ๋อ อืม
ก็ไปกันสองคนแต่มันรู้สึกว่ามีอีกคนมายืนอยู่ข้างเรา
แต่ไม่ใช่เสียงคนที่ไปด้วย
ไม่ใช่
อืม
ทีนี้น้าคนนั้นเขาก็บอกว่าเออซื้อเลยเขาว่าอย่างนี้
อืม
นั่นหนูก็ตื่นเลย
อืม อ
อืมื
ม
หนูก็ตื่นเลยหนูก็ ฮะทำไมฝันอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
ก็ถือว่าไปตรงกับฝันแรกอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ฝันแรกเราตีเป็นสามตัวเนาะ
ใช่เราตีเป็นสามตัว
อืม ผมก็ถือว่าเขามามามาย้ำตัวเลขให้เลยเนาะ
ใช่
อืม
น่าลุ้นอยู่
อ่ะน้องแอนย้ำตัวเลขอีกทีหนึ่ง
ห้าศูนย์ค่ะ
อ๋อเขาบอกตัวเดียวเลย
ตัวเดียวค่ะ
อืม
ชัดเจนมากเลยตรงหูเลย
อืมแล้วมาบอกสองพันคูณสองพันอีก
สองพันคูณสองพันด้วยนะ
อืม
ก็ว่าอัดเลยนะซื้อให้ได้นะ
อืม อืม
หนูแบบอุ๊มหัศจรรย์มากเลยหนูว่า
อืมอืมอืม อ๋อก็แค่นี้เนาะความฝัน
ใช่ใช่แค่นี้ค่ะ
โอ้เอาละครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็ต้องถือว่าเป็นฝันย้ำดีแหละฮะหลังจาก ฝันแรกก็ถือว่าเลขตรงกันอยู่เนาะ
ตรงกับฝันแรกค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน เอฟ ซี ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้น้องแอนฝันย้ำถึงสองรอบเลขเดียวกันด้วย ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอนมากนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ